ค่ำคืนนี้ทุกสายตาถูกจับจ้องมายังสนามแข่งขันที่บรรยากาศเต็มไปด้วยเสียงเชียร์ดังก้องจากแฟนบอลชาวไทยนับหมื่น เสียงกลองเสียงโห่ร้องและเสียงเรียกชื่อผู้เล่นดังสะท้อนทั่วทั้งสเตเดียม ความคาดหวังความตื่นเต้นและความภูมิใจถูกหลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียว ทีมชาติไทยยืนเรียงแถวอยู่กลางสนาม สวมชุดสีน้ำเงินสดอันเป็นเอกลักษณ์ ทุกคนมีสีหน้ามุ่งมั่นตั้งใจรู้ดีว่าการแข่งขันในวันนี้สำคัญเพียงใด และไม่มีพื้นที่ให้กับความผิดพลาดแม้แต่น้อย ผู้เล่นทุกคนสบตากันราวกับบอกเป็นนัยว่าพวกเขาพร้อมจะลงสนามเพื่อตอบแทนความหวังของคนทั้งประเทศ เสียงนกหวีดดังเริ่มการแข่งขันไทยเป็นฝ่ายเขี่ยบอลเปิดเกมและทันทีที่บอลเคาะออกจากเท้าแรกจังหวะของทั้งทีมก็ไหลลื่นอย่างน่าประทับใจ การส่งสั้นที่แม่นยำถูกขับเคลื่อนจากแดนกลางไปตามจังหวะที่สงบนิ่งและมั่นคง ผู้เล่นทีมชาติไทยเริ่มครองบอลเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัด การเคลื่อนที่ของทุกตำแหน่งเต็มไปด้วยความมั่นใจทั้งแบ็กสองข้างที่เติมเกมสูง ปีกที่สปีดจัดจ้าน และกองหน้าตัวเป้าที่พร้อมหาช่องยิงอยู่ตลอดเวลา เพียงไม่กี่นาทีแรกไทยก็สร้างโอกาสครั้งสำคัญ เมื่อมิดฟิลด์ตัวรุกได้บอลกลางสนาม ก่อนจะหมุนตัวหลบผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามหนึ่งคนแล้วแทงทะลุช่องอย่างแม่นยำให้ปีกซ้ายสปีดพุ่งเข้าไปเก็บบอลในเขตโทษ ปีกซ้ายไม่ลังเลตวัดยิงทันทีแต่ลูกบอลพุ่งเฉียดเสาออกไปเพียงนิดเดียว ทำเอาแฟนบอลไทยในสนามต้องร้องอ้าวด้วยความเสียดาย แต่ก็พากันส่งเสียงเชียร์ต่อเพื่อกดดันคู่แข่งต่อไป เกมยังคงเป็นของไทยอย่างต่อเนื่อง การขยับบอลเร็วและการจ่ายบอลที่เป็นระบบกำลังทำให้ฝ่ายตรงข้ามถูกบีบให้ตั้งรับลึก จังหวะนาทีที่ 12 มิดฟิลด์ไทยแย่งบอลกลางสนามได้ก่อนจะวางบอลยาวอย่างแม่นยำไปยังริมเส้น ปีกขวารับบอลแล้วลากตัดเข้าในก่อนปั่นด้วยซ้าย บอลโค้งสวยกำลังจะเสียบเสาไกลแต่ผู้รักษาประตูคู่แข่งพุ่งเซฟปอลายมือไว้ได้อย่างหวุดหวิด แฟนบอลส่งเสียงดังลั่นด้วยความตื่นเต้น พร้อมตะโกนชื่อทีมดังสนั่นราวกับกระตุ้นให้ทีมเดินหน้าไม่หยุด หลังจากกดดันอยู่นานในที่สุดประตูแรกก็มาถึงในนาทีที่ 27 ไทยได้เตะมุมฝั่งซ้ายบอลถูกโยนเข้าไปกลางกรอบเขตโทษ กองหลังฝ่ายตรงข้ามโหม่งสกัดออกมาไม่ดี ทำให้บอลตกหน้าเขตโทษมิดฟิลด์ตัวตัดเกมของไทยวิ่งมาซัดเต็มข้อด้วยขวา บอลพุ่งแรงเสียบใต้คานอย่างสวยงาม เสียงเฮดังสนั่นทั่วสนามผู้เล่นทีมชาติไทยรีบวิ่งไปฉลองประตูร่วมกันพร้อมยกมือชี้ไปยังแฟนบอลที่กำลังโบกธงและตะโกนด้วยความดีใจ นั่นคือการปลดล็อกที่สำคัญเพราะมันทำให้เกมไหลลื่นขึ้นและสร้างความมั่นใจให้ทีมเพิ่มขึ้นหลายเท่า หลังจากขึ้นนำ1-0 ไทยยิ่งเล่นดีขึ้นกว่าเดิมการครองบอลเหนือกว่าอย่างชัดเจนทำให้ฝ่ายตรงข้ามเริ่มเฟะและไล่บอลลำบาก ผู้เล่นบางคนเริ่มวิ่งช้าลงผิดจากช่วงต้นเกม โดยเฉพาะแดนกลางที่เริ่มเสียตำแหน่ง จังหวะโต้กลับของไทยเกิดขึ้นบ่อยครั้ง และทุกครั้งล้วนสร้างความอันตราย นาทีที่ 35 ไทยได้โอกาสทองเมื่อกองหน้าตัวเป้าได้บอลในเขตโทษ เขาหันหลังให้ประตูแล้วแตะบอลให้มิดฟิลด์ตัวรุกวิ่งเข้ามายิงเต็มเท้า แต่บอลดันพุ่งไปชนเสากระเด้งออกมา ทำแฟนบอลในสนามต้องเอามือกุมหัวด้วยความเสียดายอีกครั้ง แต่ความเสียดายอยู่ได้ไม่นานนาทีที่ 41 ไทยเพิ่มประตูที่ 2 จากจังหวะทำเกมที่สวยงาม ปีกขวาลากบอลไปสุดเส้นก่อนเปิดเรียดเข้ากลางอย่างแม่นยำ กองหน้าตัวเป้าวิ่งสอดเข้าไปจิ้มบอลผ่านผู้รักษาประตูเข้าไปอย่างเฉียบขาดเป็น 2-0 สนามแทบระเบิดด้วยเสียงเฮผู้บรรยายต่างชาติยังเอ่ยปากชมถึงความเฉียบคมของทีมชาติไทยในการจบสกอร์ ครึ่งแรกจบลงด้วยความเหนือกว่าจนเห็นได้ชัด และบรรยากาศในสนามเต็มไปด้วยความมั่นใจของแฟนบอลที่รู้ดีว่าเกมนี้ไทยมีสิทธิ์ชนะขาดแน่นอน เมื่อเริ่มครึ่งหลังไทยยังคงเปิดเกมรุกอย่างต่อเนื่อง แม้จะนำอยู่ 2 ประตูแต่ไม่มีท่าทีว่าจะถอยมาตั้งรับ ผู้เล่นจัดระเบียบเกมได้ดีเยี่ยม มิดฟิลด์คอยเก็บบอล2ทุกจังหวะ และกองหลังยืนตำแหน่งอย่างเหนียวแน่นไม่เปิดพื้นที่ให้คู่แข่งเจาะได้ง่าย นาทีที่ 57 ไทยได้ประตูที่ 3 จากจังหวะที่คู่แข่งเสียบอลตรงกลางสนาม ไทยตัดบอลได้แล้วสวนกลับทันทีบอลถูกจ่ายออกไปทางซ้ายปีกซ้ายลากบอลด้วยความเร็วก่อนโยกหลอกกองหลังหนึ่งทีแล้วซัดด้วยขวาบอลพุ่งเสียบเสาไกลอย่างสวยงาม ประตูนี้ทำเอาแฟนบอลไทยกระโดดจากที่นั่งดีใจกันทั่วสนาม ผู้เล่นทีมชาติไทยวิ่งไปฉลองประตูพร้อมรอยยิ้มกว้าง หลังจากนำ 3-0 คู่แข่งเริ่มเล่นผิดพลาดบ่อยขึ้น ความกดดันของแฟนบอลไทยที่เชียร์ไม่หยุดทำให้ฝ่ายตรงข้ามแสดงอาการลนลานชัดเจน ไทยใช้โอกาสนี้คุมเกมแบบสบายขึ้น มีการจ่ายบอลสั้นสลับยาวอย่างมั่นใจ พร้อมกับพยายามครองบอลให้นานที่สุดเพื่อกดคู่แข่งให้อยู่ในแดนตัวเอง นาทีที่ 70 ทีมชาติไทยได้ลุ้นอีกครั้งเมื่อปีกขวาเปิดบอลยาวให้กองหน้าตัวสำรองที่เพิ่งลงสนาม แต่ลูกโหม่งดันหลุดกรอบออกไปเล็กน้อย เกมช่วงท้ายไทยยังคงเดินหน้าล่าสุด ไทยได้ประตูที่ 4 ในนาทีที่ 85 เป็นจังหวะการทำชิ่งสุดสวยระหว่างมิดฟิลด์ตัวรุกกับกองหน้าที่สอดทะลุช่องเข้าไปในเขตโทษ กองหน้ารับบอลแล้วแตะหลบผู้รักษาประตู ก่อนยิงโล่งๆเข้าไปอย่างสบายทีมชาติไทยนำขาดเป็น 4-0 และทำให้เสียงเฮดังสนั่นดังกว่าทุกครั้งในเกมนี้ แฟนบอลลุกขึ้นปรบมือให้ทั้งทีม พร้อมตะโกนชื่อผู้ยิงประตูอย่างกึกก้อง ช่วงท้ายเกมผู้เล่นไทยยังคงคุมเกมอย่างมีวินัย ไม่ประมาทไม่เล่นเสี่ยง และไม่ปล่อยให้คู่แข่งได้จังหวะสวนกลับง่ายๆ โค้ชทีมชาติไทยยืนอยู่ข้างสนามส่งสัญญาณให้ลูกทีมเล่นอย่างใจเย็น เน้นการรักษาสกอร์และคุมจังหวะจนกว่าผู้ตัดสินจะเป่านกหวีดจบการแข่งขัน นักเตะทุกคนยังคงเคลื่อนที่อย่างมีสมาธิ แม้จะขึ้นนำมากแต่ไม่มีใครแสดงอาการย่ามใจ เสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้นสนามทั้งสนามเต็มไปด้วยเสียงเฮจากแฟนบอลไทย ทีมชาติไทยชนะอย่างสวยงามด้วยสกอร์ 4-0 ผู้เล่นทุกคนโผเข้าไปกอดกันด้วยความดีใจ โค้ชเดินเข้ามาตบไหล่ลูกทีมทีละคนเพื่อแสดงความภูมิใจ แฟนบอลโบกธงชาติอย่างภาคภูมิใจ บางคนถึงกับน้ำตาคลอด้วยความตื้นตันเพราะชัยชนะครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียง3คะแนนธรรมดา แต่คือสัญลักษณ์ของความสามัคคี ความมุ่งมั่นและความรักในทีมชาติ นักเตะเดินขอบคุณแฟนบอลรอบสนามแฟนบอลส่งเสียงเชียร์ไม่หยุดบางคนตะโกนชื่อผู้เล่นบางคนชูป้ายเชียร์บรรยากาศเต็มไปด้วยพลังบวกและความสุขที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยคำพูด การเฉลิมฉลองกลางสนามค่อยๆกลายเป็นภาพที่งดงามเมื่อผู้เล่นทีมชาติไทยยืนเรียงแถวเพื่อโบกมือให้แฟนบอลทั้งสนามพร้อมเสียงปรบมือที่ดังก้องอย่างพร้อมเพรียง ชัยชนะในวันนี้ไม่ใช่เพียงผลสกอร์ที่ขาดลอย แต่เป็นการแสดงให้เห็นถึงศักยภาพอันแท้จริงของทีมชาติไทย ทั้งสปีดเกมการครองบอลความแม่นยำการจ่ายบอลที่เป็นระบบและการจบสกอร์ที่เฉียบคมทุกอย่างถูกผสมผสานกันอย่างยอดเยี่ยมจนกลายเป็นชัยชนะที่สมบูรณ์แบบที่สุดครั้งหนึ่งในรอบปี แฟนบอลเดินออกจากสนามด้วยรอยยิ้ม พร้อมเสียงพูดคุยเต็มไปด้วยความภูมิใจ ทุกคนรู้ดีว่าชัยชนะครั้งนี้จะถูกพูดถึงไปอีกนาน และจะเป็นแรงบันดาลใจให้ทีมชาติไทยเดินหน้าต่อไปบนเส้นทางแห่งความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม